สวัสดีครับ มื้อนี้มีเมนูแซ่บๆเปลืองข้าวมาฝากคือเก่าครับ เมนูปลาดุกต้มปลาร้าทรงเครื่องครับพี่น้อง หรือว่าหลนปลาดุกเด้อครับมื้อนี้ เฮ็ดง่ายๆแซ่บๆคือเก่าล่ะครับ หอมๆครับมื้อนี้ รับรองว่าเปลืองข้าวแน่นอนครับ นี่ครับแซ่บๆนำกันเด้อครับมื้อนี้ มื้อนี้ใส่ปลาดุกตัวหนึ่งเด้อครับ ให้แม่ค้าคั่วให้เราก็มาล้างน้ำสะอาดครับ ผมล้างด้วยเกลือครับ แล้วก็เกลือใส่กับแป้งมันเด้อครับ ขยำขยำให้เมือกมันออกครับ ล้างอีกจักสองน้ำพู้นล่ะครับ เอาจนว่าสะอาดเลยเด้อครับ นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยครับพี่น้องล้างปลาดุก ส่วนเครื่องก็สิมีตะไคร้ครับ ตะไคร้ซอย ตามด้วยข่าครับ ข่าอ่อนแฮ่งดีเด้อครับ ผู้ใดมีข่าอ่อน หอมแดงครับ กระชายเด้อครับ กระเทียมครับ ผมใส่จักสองกีบเด้อครับ ใส่พอมีกลิ่นครับพี่น้อง ดับคาว นี่ครับประมาณนี้ อันนี้ก็พริกชี้ฟ้าแดงเด้อครับ ฟ้าเขียวครับ พริกแดงจักหน่อยครับ พริกสดแดงเขียว แดงจินดาแต่ใดบุ แล้วก็ใบมะกรูดฉีกเด้อครับ นี่ครับประมาณนี้ มื้อนี้ผมสิใส่มะเขือนำเด้อครับ บางคนเพิ่นก็ใส่พวกหน่อไม้ต้มครับ กับถั่วฝักยาว มีผักอันใดก็ใส่อันนั้นล่ะครับพี่น้อง นี่ครับแช่น้ำเกลือไว้เด้อครับ จั่งบ่แหลบ่ดำ หลังจากนั้นก็มาเฮ็ดกันเด้อครับ ผมใส่น้ำกะทิครับ ใส่ตามมักเด้อครับ ตามด้วยน้ำเปล่าครับ ต้มจนว่ามันเกือบเดือดพู้นล่ะครับ เริ่มร้อนแล้วผมก็สิใส่มะขามเปียกครับ ผงปรุงรสครับ หรือว่าผงนัว ใส่ตามมักเลยเด้อครับ แล้วก็ตามด้วยเครื่องนะครับ ต้มให้มันเดือดครับพี่น้อง น้ำปลาร้าครับ จักสองช้อนก่อนเด้อครับ แต่ว่าน้ำปลาผมบ่ทันใส่เด้อครับ พอแต่น้ำเดือดแล้วผมก็จะเอาปลาดุกลงต้มครับ อันนี้อย่าเพิ่มคนเด้อครับ ต้มจนปลาดุกสุกแล้วเราก็ชิมเบิ่งครับ พอแต่เปรี้ยวเริ่มออกมาผมก็สิตักบักขามเปียกออกเด้อครับ ปรุงเพิ่มด้วยน้ำปลาครับ น้ำปลาร้าครับ เอาเค็มเปรี้ยวแล้วก็มันครับมื้อนี้ พอแต่สุกแล้วผมก็สิใส่พวกมะเขือครับ ตามด้วยพริกเด้อครับ กับใบมะกรูด รอให้มะเขือมันเริ่มสุกครับ ถือเป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับพี่น้อง จั่งใดก็ลองเฮ็ดเบิ่งกันเด้อครับ รับรองว่าแซ่บทีเด็ดคือเก่าล่ะครับ หอมหอมนุ่มนุ่มครับพี่น้อง เริ่มได้ที่แล้ว ตักใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟครับ จั่งใดมื้อนี้ก็มาแซ่บนำกันเด้อครับ